ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อาชีพใหม่หลังทิ้งวงการ เปิดภาพอดีตนางเอกดัง ไม่อายทำกิน ผันตัวเองเป็นแม่ค้าที่อเมริกา เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคม อดีตนางเอกดัง อุ้มศิริยากรได้พาสามีคริสโตเฟอร์ มาคอส และลูกสาวทั้งสองคน น้องเมตตาและน้องอนีคา เดินทางกลับเมืองไทยอีกครั้งในรอบหลายปี พร้อมพาไปเที่ยวตามสถานที่สวยๆ และโด่งดังมากมาย ก่อนเดินทางกลับประเทศสหรัฐอเมริกา ล่าสุดอุ้มศิริยากรได้อัปเดตชีวิตในต่างแดน นอกจากจะทำหน้าที่คุณแม่แล้ว ตอนนี้เธอยังทำแบรนด์ของตัวเอง พร้อมไปเปิดบูธขายตามสถานที่ต่างๆ โดยอดีตนางเอกดังได้เขียนเล่าข้อความในใจว่า อีกหนึ่งงานสนุกกับการเรียนรู้เกี่ยวกับผู้คนในพื้นที่ ข้อมูลประชากรต่างๆ และสิ่งที่อยู่ในตลาดแบรนด์ของฉันยังเด็กมาก และยังมีอะไรอีกมากมายให้เรียนรู้ ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับการสนับสนุนจากครอบครัว และเพื่อนๆของฉัน ฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุด #HoundstoneStreetFair 2022 ไปออกบูธขายของมาอีกงาน เหนื่อยจัง แต่เป็นการเรียนรู้ที่สำคัญ เพราะแบรนด์เรายังใหม่มาก และนี่เป็นงานที่ไกลตัวขึ้นอีกนิด ไม่ใช่แค่งานโรงเรียนลูก ได้เห็นว่าคนเดินถนนทั่วไป เขาสนใจของแบบไหน ใครเป็นลูกค้าเราบ้าง และที่สำคัญคือกว่าจะได้เงินแต่ละ10เหรียญ20เหรียญนี่ยากมาก บอกลูกๆว่าถึงจะได้เงินไม่เยอะมากอะไร แต่แม่ได้เรียนรู้นะลูก และที่สำคัญดีกว่านั่งงอมืองอเท้าอยู่กับบ้าน ลูกพยักหน้ากันงึกๆ ตกลงกลางคืน เมตตาถามว่า คืนนี้หนูนวดให้ไหมคะ เท่านี้ก็หายเหนื่อยแล้วลูกเอ๋ย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ